สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชนในวันนี้ ผมก็จะขออนุญาตนำคำที่พวกเราใช้กันอยู่เป็นประจำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ามีเครื่องจักรเครื่องกลต่างๆ ที่จะต้องใช้น้ำมันครับ กำลังจะพูดถึงเรื่อง ปั๊มน้ำมัน คำว่าปั๊มน้ำมันนี่ท่านผู้ชมครับ เป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการเนาะ เราเรียกว่าปั๊มน้ำมัน ถ้าเป็นทางการเนี่ยเราก็จะใช้คำว่า สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ภาษาอังกฤษ Gas Station ครับ Gas Station นะครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับ สำหรับภาษาอังกฤษของคำว่าปั๊มน้ำมันนี่นะครับฉะนั้นก็เรียนรู้ไปวันละคำวันละคำเนาะ ก็อย่างน้อยเราก็จะได้ รู้เรื่องนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเมื่อไปเจอสถานการณ์จริง เราจะใช้คำว่าอะไร สรุป ปั๊มน้ำมัน ชื่ออย่าง ไม่เป็นทางการ ถ้าชื่อเป็นทางการก็สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ Gas Station นะครับซึ่งมีอยู่ดาษดื่นทั่วเมืองไทยครับพบกับเรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชนและผมธีระพงษ์โสดาศรีได้ใหม่ครับในวันต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ